ขับรถบีบแตรไม่ได้ กลัววัยรุ่นแพ้เสียงแตรทำแบบนี้อาจช่วยได้ ตอนนี้หลายๆคนคงเจอข่าวแล้วขับรถไปไหนมาไหน ไม่กล้าบีบแตรรถนะครับ เพราะกลัววัยรุ่นแพ้เสียงแตรนะ ไหนใครเป็นบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับสำหรับการบีบแตรนะ จริงๆมันมีประโยชน์นะครับในการบีบแตร แต่ถ้าหากเราใช้แตรไม่ได้ เราสามารถใช้สัญญาณไฟนะครับ นั่นคือการกระพริบไฟสูงนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้ครูตั๋งจะมาสอนวิธีการกระพริบไฟสูงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟหน้านะหลายคนยังไม่รู้หลายคนยังใช้ไม่เป็นนะครับ แต่หลายคนใช้เป็นแล้วนะครับ เวลาเราขับผ่านทางแยกจุดกลับรถจุดยูเทิร์นต่างๆนะครับ หากเราไม่กล้าใช้แตรนะครับ ให้เราใช้สัญญาณไฟ หวังว่าคงไม่มีวัยรุ่นแพ้สัญญาณไฟอีกนะครับ อาจเกิดเรื่องมีเรื่องกันอีก เดี๋ยวเป็นข่าวกันอีกนะลองเอาคลิปนี้ไปใช้กันดูก่อนแล้วกันนะครับ เทคนิคการใช้ไฟหน้านะครับในการแจ้งเตือนนะครับ เวลาเราขับผ่านแยกหรือมีรถต่างๆ เราจะเห็นบางคัน บางคันที่ใช้ไฟกระพริบไฟหน้ากับเรา วันนี้เรามาดูกันว่ามันใช้อย่างไรนะครับ หลายคนยังใช้ไม่เป็นนะครับ มีคนถามว่าต้องเปิดไฟหน้าหรือไม่หรือว่าเปิดไฟสูงยังไงนะครับกระพริบยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูจังหวะไฟกระพริบกันเดี๋ยวครูตั๋งสอนให้นะครับ เทคนิคในการกระพริบไฟให้คันข้างหน้านะครับ รู้ตัวว่าเรามาหรือให้เห็นเรา เวลาขับผ่านตามแยกต่างๆ เราจะใช้สัญญาณไฟสูงในการกระพริบไฟ เทคนิคก็คือเราใช้ก้านที่เราใช้เปิดไฟนะครับ แต่ละรุ่นจะใช้ได้นะครับ วิธีนี้นะใช้ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ได้หมดเลยบ้านเรานะครับ ในเวลาเราจับพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับ เราจับพวงมาลัยแบบนี้นะครับ มือเราอีกสี่นิ้วนะครับ จับไปด้านนี้ด้านหน้านะครับ แล้วดึงก้านเข้าหาตัวนะครับ เป็นการกระพริบไฟเห็นไหมครับนี้สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟหน้านะครับ ปกติเราเปิดไฟหน้าแบบนี้ใช่ไหมเราเปิดไฟใหญ่ เราเปิดไฟสูง เราถึงจะดันไปข้างหน้าแบบนี้เป็นไฟสูง แต่เราไม่ต้องเปิดไฟหน้าเลยนะครับ วิธีนี้สามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องออนสวิตช์กุญแจนะครับ ดึงเข้าหาตัวมันก็จะติดเลยดูนะ ยกปุ๊บจะมีรูปไฟสูงขึ้นเห็นไหมครับ นี่แสดงว่าไฟหน้าเราติดเป็นไฟสูงนะครับ ทีนี้เวลาเราขับผ่านตามแยกต่างๆ เราสามารถใช้วิธีนี้ได้ด้วยการส่งสัญญาณนะครับ อาจจะกระพริบแบบนี้กระพริบปล่อยแบบนี้นะครับ ดึงเข้าหาตัวค้างไว้นะครับไฟมันจะติดค้างนะแล้วปล่อยมันจะดับนะครับ กระพริบแบบนี้นะครับ ได้เลย หรือว่าจะกระพริบจอยาวแบบนี้ก็ได้นะครับ เวลาเราขับผ่านแยกแบบใกล้ๆนะ ถ้าใครที่ไม่กล้าบีบแตรนะครับ แต่ถ้าใช้แตรด้วยนะครับ แนะนำครูตั๋งแนะนำนะครับ ให้เราบีบนะ บีบเป็นจังหวะนะครับ เป็นเป็นสองครั้งแบบนี้จะดีกว่านะครับ ถ้ากระชั้นชิดเราบีบยาวๆ บีบยาวอาจมีเรื่องได้นะ บางคนโดนแล้วนะครับ ตอนนี้บางคนไม่กล้าบีบ แล้วทีนี้เรื่องแตร หลายคนไม่บีบนานๆนะครับ ลองจอดที่บ้านลองบีบดูนะครับ ว่าแตรรถเรายังดังหรือไม่บางคันบีบไม่ดังแล้วนะครับครูตั๋งบอกเลยตัวนี้นะครับ ทีนี้วิธีการ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ดึงก้านไฟเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยกระพริบหลายๆครั้งก็ได้นะครับ เวลาเราขับผ่านตามยูเทิร์นรถอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะสามารถใช้วิธีนี้เพื่อเตือนคันข้างหน้าหรือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้รู้ตัวได้นะครับ ว่าเรากำลังขับผ่านมา อย่าออกมาตัดหน้าเรานะ แบบนี้แต่ให้เตรียมชะลอความเร็วด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับวิธีการใช้ไฟ กระพริบแทนสัญญาณการบีบแตรหรือสามารถใช้พร้อมควบคู่กับการบีบแตรได้เพื่อส่งสัญญาณนะครับ หากไม่กลัววัยรุ่นแพ้เสียงแตรนะ สามารถบีบได้เช่นกันนะครับ เป็นการส่งสัญญาณนะ ใครใช้วิธีนี้อยู่บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ